โอเคครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็อ่าเนื่องจากนะผมมีแนวคิดนะครับก็คืออยากจะโมลำโพงนะครับแล้วก็อ่าเนื่องจากมีคนถามเยอะอยู่นะครับว่า มีสอนโมไหมนู่นนี่นั่นโมอะไรยังไงตรงไหนอย่างไรนะครับผมก็เลยมีแนวคิดว่าอ่าผมจะ หาตู้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพวกอ่า เอ็มสิบสาม เอ็มสิบแปด หรือว่าจะเป็นพวก Easy and Perfect The Sun The Star หรือรุ่นอ่า The Sky รุ่นอื่นๆต่างๆนะครับที่เป็น สาม นิ้ว สี่ นิ้ว ห้า นิ้วอะไรก็ตามที่เป็นตู้ไม้นะครับผมที่เป็นแนวที่ประมาณหน้าหน้าหน้าโมนะครับผมผมก็จะรับซื้อของเพื่อนๆนะครับผมที่เป็นตู้ลำโพงของเพื่อนๆนะครับที่มันมันเสียแล้วหรือมันฟังไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ผมรับซื้อนะครับผมก็ทักมา หาผมได้เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้ง contact ไว้แล้วกันหรือทักใน TikTok เลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะรับซื้อนะครับเพื่อเอามาโมเนาะโมแล้วก็เอามาสอนแล้วก็เอามาแบ่งปันกันว่าตู้ไหนโมอะไรยังไงเสียงเป็นยังไงอะไรต่างๆนะใครมีตู้เก่าๆหรือว่าไม่ได้ใช้งานก็ทักมาหาผมได้นะผมรับซื้อเนาะในราคาเบาๆนะครับเนื่องจากท่านก็คงไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะถ้ามันเสียหายข้างในแล้วนะครับผมขอแค่สภาพตู้ยังพอดูได้นะครับผมภายนอกข้างในพังผมก็จะรับมารื้อโมอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าจะซื้อใหม่มาโมเลยรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยคุ้มเนาะเพราะว่า วัสดุอะไรก็ยังใหม่แล้วก็เอามาโมรื้อสุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลยใช้แค่ตู้นะครับผมมันจะไม่ค่อยคุ้มเนาะก็อยากจะมาแบ่งปันทำคอนเทนต์แบ่งปันเพื่อนๆทุกคนเนาะใครที่มีตู้เก่าๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่างๆนะครับผมก็ทักมาสอบถามกันได้นะผมรับซื้อในราคาคงไม่สูงมากนะครับผมเพราะเป็นแค่ของเก่านะครับผมก็ใครมีก็ทักมาหากันแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีตู้อะไรผมได้อะไรจะมาโมเดี๋ยวก็รอดูกันคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ